เฮ้ยหลังลง
หลังลงอีก
หลังลงอีกแล้ว
สวัสดีครับทริปนี้เราจะพาเด็กๆไปล่องเรือยางที่แก่งกึ๊ดแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ GPS ก็พาเรามาทางลัดอีกแล้วครับ
กายน้อย แม่แตง แก่งกึ๊ด แก่งกึ๊ดอย่างนี้ แม่ตะมานแม่แตง
ก็เดี๋ยวเราจะนำรถยนต์ไปจอดไว้ตรง ใกล้ๆทางขึ้นห้วยกุบกับครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถ จากเจ้าของเรือยางมารับเราพาไปยังจุดลงครับ เราก็เดินทางมาถึง จุดจอดรถนะครับเดี๋ยวจะมีรถจากเรือยางมารับเราไปครับ
อ๋อเขามี ATV ที่พี่ขี่ ATV พี่ไอ้ห้วยกุ๊บกับอะไรเนี่ยใช่ปะห้วยอะไรเนี่ย
ไม่ขึ้นมาครับ
ATV เช่าเท่าไหร่อะ
เอาคน800
800ขี่เท่าไหร่ชั่วโมงนึง
สไลด์ลงไป เนี่ยให้สไลด์ลงไปไหม พี่สไลด์ลงไป เดี๋ยวก็เนี่ยทุ่งยางลง
ไม่ต้องใส่รองเท้าไป เอาไว้นี่เอาไว้ที่รถก่อนเอาไปรับนู่น
นั่งเท้าปะ
ใส่ไปดิ
ไม่ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้
ใส่ไปเดี๋ยวเดินเหยียบตีน
แบบนี้นะ ทวน หยุดจับเชือก ถ้าเรือเกิดติดหิน ถ้าผมบอกว่าขวาโดดคนที่นั่งฝั่งขวาโดดไปนั่งอยู่ฝั่งซ้าย ผมบอกซ้ายโดดคนซ้ายก็โดดมาด้านขวา โอเคไหม
แล้วพี่ทอมจะโดดไงวะยังไม่รู้จักเลยพี่ทอมจะโดดไงวะ
ขวาโดดไปด้านซ้าย
ใคร
โดดไปด้านซ้าย นั่งด้านซ้าย น้องนั่งข้างหน้าของพี่นะ
นั่งนี่ ให้เอาไม้เก็บดิ
แบบนั้นเลยกลับขึ้น
กลับขึ้น
กลับนั่งที่เดิม
พี่ถึงว่าไม้มึงปล่อย
ไม้ลงไปวะว่าไอ้
นั่ง
กางเกงเปียกไม้พี่จำไม่ดีดิเดี๋ยวล่น
โอเคนะ
พี่ไม่ต้องสัมผัส
ถ้าซ้ายโดดคนฝั่งซ้ายก็โดด
นั่งนี่เหรอ
เอาพายเลยพาย
ไว้
แรงหน่อย หยุดหยุด
หยุด
หยุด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 
พี่จับไม้ดีๆเขาให้จับยังไง เฮ้ยตรงนี้อ่ะ เอ้า เอาไปวะ
มาใส่รองเท้าเลย รองเท้า
โอ้โหแล้วดูหินนะ ดูหินดูแล้ว
อะไร
Your stop
น้ำมันแรง
น้ำแรงเลยดิ
อืม
ไม่ผายมันมาผีได้ยินเห็นแต่เขา
เฮ้ยมันก็มิดไม้เหมือนกันเนี่ย เฮ้ยมีช้างกันนะ
ช้างอาบน้ำนะ
เออช้างนะ
เป็น
ถ่ายช้างนี่ดีกว่า
พังช้างกระโดดมา
หยุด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 
ถ่ายช้างเนี่ย
หยุด อาบน้ำขำโจร ก่อน เหลือแล้ว ติดหรือไม่
ไอ้แบบ
อุ้ยสองตัวเลย
พาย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 
เอาเยอะจับจับจับ
อ๋อจะพายเองด้วย
เอาโดดมาด้านขวาโดดมาด้านขวาเร็ว
โอ้ยนิ้ว หนาวมากแรงกระโดดโดนนิ้ว
ด้านซ้ายพายด้านซ้ายพาย
สายพายสายพาย อะไรกันถือไม้เลย
เออจับพี่ดำสิมันก็ได้สูง
เดี๋ยวดิ
เอาทุกคนพายทุกคนพาย
งง งงหมดแล้ว
กระโดดโดนนิ้วเต็มๆ
เออ
ด้านซ้ายพาย
น้ำพายมา
เล่นน้ำไม่ต่อมันเล่นน้ำไม่ต่อ
โอเคตรงนี้ลึก
ได้
ตรงนี้ลึกมากตรงนี้ลึก
น้ำเย็นมากเลย
เนี่ย ตรงนี้ลึกเลย เนี่ยลึก
ถ้าไม้ลงไป
อืม
อุ้ยดูสี่ห้าเลย
นี่อามก็ไอ้นี่ไว้อีก
ตรงไปเล่นน้ำได้เนี่ย แต่ลึกมากเลย
นี่ลงไป น้ำปิง
น้ำปิงไหม
ไม่น้ำปิงเหรอ เฮ้ยน้ำมันเย็นนะ
อืม
แม่น้ำปิงแม่น้ำไหน
หรือว่าไหลไปยันเชียงดาวเนี่ย
ไหนนี่นะ
แม่น้ำเชียงดาวถึงไหม
เชียงดาวก็ตรงนู้น
ไหลไปถึงไหมเนี่ยไม่ถึง
ไม่ถึง มันมาจากเมืองคองนะ
แล้วถึงพี่ทอมจะไหลไปนะ
เมืองคองอะ
ไหลมาจากเมืองคองนั่นน่ะ
ตรงเนี้ยมีทางลัดไปเมืองคองวะ
ก็เส้นเนี้ย ขึ้นไปเมืองคองเลย
เนี่ย ทางไม่ดีแน่เลย
แต่ทางไม่ดี ไปเมืองคองแล้วออกเชียงดาวเลย
ไปได้แต่ทางไม่ดี
ไป
มา
อ้าวเลิก
หยุดหยุด
นั่น
เอาแล้วเอาแล้ว
ด้านขวาพาย
อ่ะขวาไหน
หยุดโอเค
หยุด
ไม่ได้ผ่านพี่
ชนหินแล้วชนหินแล้ว
ไอ้
ด้านซ้ายพาย
ด้านซ้ายพาย
ตายเอาด้าน
ขวา
<laughs>
ซ้ายพายซ้ายพาย
ซ้ายพาย
ซ้ายขวาซ้าย
หยุดหยุดหยุด
ให้แอบติดหินได้หน่อย
อืม
นี่ยังออก
อะไร อะไรเฮ้ยหลังอ่ะ
เฮ้ยกันดันออก
ไม่ต้องพี่เดี๋ยวเขาจะไม่สั่ง
เออไม่ต้อง
ซ้ายพาย
ซ้ายพายซ้ายพาย ซ้ายคนเดียวอ่ะซ้ายคนเดียว
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ขวาไป
ถึงจะกันวะ ไอ้แรงอ่ะ เฮ้ยเขาหินแล้ว
มา ยำกันเลย
นั่นไงเยอะกันแล้ว ไอพี่จะตกกันนะมัน
พีททำอะไรเนี่ย มันอะไรนะ
ไอ้ติดหินแล้ว ไอ้ทำอะไรกันนะทำอะไรกัน
มาด้านขวาเลยโดดมาด้านขวา มาด้านขวา
โดดมาด้านขวา
กลับคืนกลับคืนกลับคืน นี่จับมือ
อะไร
ระวังระวังระวัง
ระวังไป
ถึงไม่ปาก
หิน
โอ้โห
นั่นไงเข้า
เอาจอดก่อน
เขาไปไม่ได้เดี๋ยว
หยุดหยุดหยุดเลย
ไปแล้วมันติดลมมันเราติดไหมเนี่ย เราติดไหมเนี่ย
เราจะไม่ติดสิ
พี่ทอมจะติดหรือเปล่า
ไม่ติดไม่ติด
เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เร็วเร็ว ติด
ทวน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 
ทวน
ช่วย
ทวนแรงๆทวนแรงๆ
สายไปสายไป
ไป
หยุด
หยุด เดี๋ยวไหลลง
พี่ลูกไปแล้วก็พี่ไปเลย
ไอ้
พายพายพาย
เฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ยดันหลังลงว่ะวิ่งหาเรา
ถือดีตรงกลาง
หยุดทำหยุด
เฮ้ยมาแล้ว ไม่ติดติด หลังก็หลังหลัง
รองเท้าจะเข้ารองเท้าจะหลุด
ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุด
ไม่หลุดมันไม่หล่น
พี่มันนั่งดีๆวะ
พิษนั่ง
จะนั่งข้างล่างทำไม
พิษกรีดอย่างเงี้ย
เอาขาจับนี่ขาดันอย่างนี้ เออมันจะไม่หล่น เหยุด
เฮ้ยหิน เฮ้ยคนหินเลย
ทวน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 
เฮ้ยขึ้นหินตรงนี้ ไอ้คนไม่ได้ เฮ้ยเอาแล้วอ่ะ
เราลง
เฮ้ยหลังลง เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ไม่
เอาหัวติดแล้ว
เฮ้ย
เอาโดดมาด้านซ้าย ด้านซ้าย กลับคืนกลับคืน
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
กลับคืน
เฮ้ยโดนหน้าแล้วเฮ้ย
ช่วยทำดี
ต้องแพ้แล้วเก็บไว้ไปไปอ่ะ
ซ้ายพาย
ไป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  พี่ต้องพายแล้วเฮ้ยโอ้ยรถผิดป่ะ มัน เฮ้ย
พี่นั่งดีๆดิ
หลังเราอีก
เฮ้ยหลังลงอีกแล้ว
เอาพายพายพาย
อากาย
เฮ้ยกายไม่ใช่ผาอะไร
พายพาย
พาย
พาย
ไป ไป
หยุด
หยุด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 
ไอ้เท่เดี๋ยวนะ มันไม่เล่นเลย
อะไร
เล่นอีกรอบไหม ตะโกนตะโกนอ่ะ
อะไรแล้วลงอะไรแล้วลง
ขวาพายขวาพาย
ขวาไปขวาไป
ขวาพลิก
ไม่ถึงอ่ะนี่หว่าเนี่ย
ทวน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 
อะไรนะ เอาปล่อยไปสุดเลยโบแล้วไปโน่นเลยว่าไกลกว่า
เท่าไหร่
เฮ้ย พากันไปเลยว่ะแข่งขันจริงๆเลย
ขวาพาย
เอาไป
หยุด
หยุด
ซ้ายพาย
พายพาย ฮัลโหล อร่อย
ฮัลโหล I am ไง
พูดอะไรตะกี้ ไปไทย
หยุดหยุดหยุด
ว่า ไปไทยว่าอะไรกี้
ฮัลโหลดิพี่ฮัลโหล
ฮัลโหล
โทรบอกเองจะต้องไหมเองก็ไม่ได้มาเลย
อยากแม่น
นี่เลยแกกลับ
เฮ้ยเอฟสีเลยนะ
เฮ้ย จับดีๆจับเชือกไว้
ดีพี
จับเชือกจับเชือก ไปเอาหลังลงมา
มาด้านขวา
ลงมาด้านขวาเรานี่
กลับคืน
กลับคืนกลับคืน
ซ้ายซ้าย ไปด้านซ้ายเร็วๆ กลับคืน
กลับพื้นที่กลับพื้น
รองเท้าได้เปล่าวะไม่ค่อยได้อะ
ถือเราไปดีๆดิ
รองเท้าหายไปแล้ว
เออรองเท้าหายไปแล้วเฮ้ย อะไรกรีดอย่างเดียวเลย ไอ้กระโปรงกระโปรง
ไอ้กระ
ขวาพายขวาพาย
ขวาไปขวาไปขวา ขวาไอ้ขวาไอ้
ทำรองเท้าก็ทำนะแล้วก็ดี ทิ้งไม่อยู่ข้างหน้าเลยรองเท้าพี่รองเท้าหาย
อยู่นู่นเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
จะถึงที่เรากินข้าวนะ
ถึงโน่นปะ
เออที่เรากินข้าวนะ
นั่นถึงแล้ว
แล้วก็จะไปต่อ